เกินปุยมุ้ยนางเอกดังเปิดโหมดเปรี้ยวกรุบกรุบริมหาดทำแฟนใจเหลว เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ความสวยก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับฮือฮาและสะดุดตาอยู่เสมอสำหรับนางเอกสาวนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี ที่ล่าสุดสาวนุ่นเปิดโหมดหวานซ่อนเปรี้ยวทำเอาเหล่าแฟนคลับใจสั่นกันเป็นแถวในชุดบิกินี่แนวสปอร์ตจากแบรนด์ดัง พร้อมสวมเสื้อสูทสีชมพูหวานทับไว้ข้างนอก แต่ก็ไม่วายโพสท่าให้ได้เห็นมุมเปิดแบบวับวับแวมแวมให้ได้ใจเต้น เจอกับความสวยแซ่บแบบหวานๆเข้าไปอย่างนี้ แน่นอนว่าบรรดาแฟนคลับก็ไม่วายพากันเข้ามากระหน่ำกดไลค์กันสนั่น